การที่เห็นใครสักคนเขาทำผิด จะผิดน้อยผิดมาก ท่านพึงสังวรไว้เถิด นั่นคือกิเลสเราทั้งนั้นแหละ มนุษย์นั้นมีความผิดถูกเป็นเครื่องมือดำเนินชีวิต ผิดถูกนี่เกิดจากสังคมมนุษย์ให้ค่า ถูกใจ นี่ถูก ไม่ถูกใจ นี่ผิด หากว่าไปตามกฎเกณฑ์ที่สังคมตั้งค่า มันก็ถูก หากผิดไปจากที่ตั้งค่า นี่ มันก็ผิด ผู้ที่เข้าใจและเรียนรู้ความเป็นจริงของหัวข้อนี้ จะยืนเหนือความผิดถูกด้วยการเข้าใจว่า ถูกเรา ผิดเขาก็มี ผิดเรา ถูกเขาก็มี ถูกเขา ถูกเราก็มี ผิดเขา ผิดเรามันก็มี ผู้ที่เห็นทั้งสองด้าน จะเป็นผู้ที่มีความสงบสุขกว่าบุคคลทั้งหลาย นี่เป็นผู้อยู่เหนือมนุษย์และเหนือผู้คน ตราบใดที่ท่านยังเพ่งโทษผู้อื่นบนโลกโซเชียล เพราะเหตุแห่งเห็นและฟังแล้วร่วมรุมกระหน่ำเขา โดยไม่ได้ฟังความอะไรทั้งสองฝ่ายซะก่อนด้วยความถูกใจหรือไม่ถูกใจ ด่าทอเสียดสี ใส่อารมณ์ และหาพรรคพวกมายืนยันความเห็นตน ลักษณะคนแบบนี้ คือเป็นคนที่ใจเป็นสัตว์ โอกาสได้ไปเป็นสัตว์มีโอกาสสูง สัตว์มันไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลัง หรือมีเหตุมีผลอะไรมากนัก ใจที่มันเป็นสัตว์ มันจะเป็นสัตว์ก่อนที่มันจะกายแตกตาย ใจที่มันเป็นเทวดา มันจะเป็นเทวดาก่อนที่กายมันจะแตกตาย ใจที่เป็นมนุษย์ มันก็เป็นมนุษย์ก่อนที่กายจะแตกตาย ใจที่เป็นอรหันต์ มันก็เป็นอรหันต์ก่อนที่กายจะแตกตาย ตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ ใจท่านเป็นอย่างไร พอมองเห็นใจตนเองหรือไม่ หากมองไม่เห็น ท่านพึงฝึกมองดูกายท่านด้วยสัมปชัญญะ สร้างความรู้สึกขึ้นมาให้มันรู้เห็น ใจที่มีสัมปชัญญะ มันจะไปลดละเลิกพฤติกรรมต่างๆที่ใจมันไหลออกไปตามความรู้สึก ทำให้เราเลือกได้ที่จะทำหรือไม่ทำ หลักการแบบนี้จะทำให้ตัวท่านเป็นมนุษย์มากขึ้น วันที่กายท่านแตก ท่านจะไม่กลายไปเป็นสัตว์ เพราะท่านได้ฝึกที่จะเลือก ก่อนที่ตัณหามันจะมาครอบงำใจ และไหลไปกับมัน โดยพระอาจารย์ธรรมกบุญญพลัง พุทธอุทยานบุญญพลัง